วิธีการใส่สปริงกดวาล์วหลังจากที่ได้ทำการบดวาล์วไปแล้วเรียบร้อยของรถยนต์ Isuzu D-Max นะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่รู้ก็ไปชมวิธีการทำกันเลยค่ะ
หลังจากเราบดเสร็จแล้ว ก็ เราก็ทำการใส่สปริงวาล์วสปริงกดวาล์วนั่นเอง ที่ใส่ยังไงหลายท่านอาจจะใส่เป็นแล้วแต่หลายท่านอาจจะ ต้องการเรียนรู้ว่าใส่ยังไงวันนี้เราจะมาดูกันครับว่าใส่ยังไง เริ่มต้นจาก วาล์วระบบแล้วทุกตัว IDA เสีย เราก็ใส่ วาล์วเข้าไปสปริงแล้ว ทั้งหมดนี้เราใส่ไปหมดแล้ว เหลือตัวสุดท้ายเพื่อเป็นการ ให้ทุกท่านได้เข้าใจว่าการใส่ไง ใส่วาล์วนี่วาล์วเห็นกล้องเห็นไหมวาล์วตัววาล์วใส่วาล์ว แล้ว ตามด้วย สปริงก่อนใส่สปริงก็จะมีแผ่นรองแผ่นบางๆเล็กๆแผ่นบางๆอยู่กับพื้น เสร็จแล้วก็ใส่สปริงตัวนี้ วาล์วดีไอเสียสปริงแข็งเท่ากันไม่เป็นไร สับกันได้ ต่อไปเราก็ นี่ ใส่หมวกตัวนี้ หมวกวาล์ว ใส่เข้าไป เสร็จแล้วเราก็ใส่ เกือกม้า ที่นี่ ก็ดูถ้ามีด้านหนา กับ ด้านบาง เราก็ด้านหนาไว้ข้างบนด้านหนาไว้ข้างบน เราก็ใส่อย่างนี้ก่อน ใส่อย่างนี้ ใส่เข้าไป ใส่อย่างนี้ เห็นไหมครับใส่ให้มีในร่อง การใส่มันมีหลายวิธีแล้วแต่คนจะเลือกใช้ วิธีการจะไม่เหมือนกัน แต่วิธีนี้ก็จะใช้แบบวิธีการแบบบ้านๆที่เรามีเครื่องไม้เครื่องมืออยู่แล้วคือสว่านเจาะแท่นเจาะนั่นเอง จะง่ายกว่า เราก็ ใส่นี่ลงไปเลย ปุ๊บ เสร็จแล้วเราก็ ทำเครื่องมือขึ้นมาชิ้นหนึ่ง อันนี้ก็ไม่ใช่เครื่องมืออะไรพิเศษอะไรมากมายเป็นแป๊บประปา ที่เรา ผ่า แป๊บประปาแรกเริ่มเดินทีมาลักษณะนี้ พอเรามาผ่าก็จะกลายเป็นมุมนี้ตัดนี่ตัดนี่แล้วผ่านี่ผ่านี่ ตัดนี่ตัดนี่ผ่านี่มันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้แล้วเราก็ ใส่ลงไป วางลงไป แล้วเราก็กด เราก็กด ใส่ยากนิดนึง ต้องทนเอานะโตแล้ว การใส่สปริงวาเป็นเรื่องที่ค่อนข้าง ยากนิดนึง แต่ก็ต้องใช้ความพยายามนะครับ บางทีมันก็ไม่เข้า เห็นไหมเนี่ย กด เห็นไหมครับ กดลงไป กดไปลึก เราก็ เริ่มปล่อย อย่างนี้ ถือว่ายังไม่เข้า ใส่ยากนิดหนึ่งครับ ต้องทนค่อยๆใส่ จากใส่ประกับเกือกม้าเข้าไปแล้วก็คือ2ตัวเนี่ย หลังจากที่เราบดวาล์วเรียบร้อยแล้วเราก็ประกอบวาล์วอย่างที่เห็นตั้งแต่ต้นมาใส่ไงเราใส่ให้ลงร่องแล้วเราก็ปล่อย ปล่อย ปล่อย มันก็จะอยู่ เสร็จแล้ว เราก็ เพื่อความแน่ใจ เราก็เอาไขควงมา ตอกนี่นะ ใช้ไขควงยาว ให้ลงร่อง ตอกนิดนึง จนแน่ใจแล้วมันลงร่อง เสร็จแล้ว เราก็ เอาฝาสูบไป ทดสอบรั่ว เดี๋ยวเราจะทดสอบรั่ว ด้วยกัน ว่าที่เราบดมาเนี่ยมันรั่วไหมก็หลังจากเราบดวาล์วแล้วก็เราก็ใส่สปริงวาล์วใส่สปริงวาล์วแล้วเราก็ทดสอบรั่ว ก่อนที่เราจะยกฝาสูบใส่บนเสื้อสูบก่อนที่เราจะประกอบเราต้องทดสอบรั่วก่อนว่ารั่วไหม ด้วยการใช้น้ำมัน เทเข้าไป ใช้ลมเป่า ถ้ามีรอยน้ำมัน แบบนี้ ถ้ามีรอยน้ำมันออกมาแบบนี้แสดงว่า วาล์วนั้นรั่ว ที่เราบดมาคือใช้ไม่ได้นี่คือน้ำมันเบนซินไหลออกมา แล้ววาล์วรั่ว ต่างกับ วาล์วตัวนี้แห้งตลอดแต่ว่าไม่รั่ว งั้นเราต้องถอดมาบดวาล์วใหม่เห็นไหมครับเนี่ยวาล์วรั่ว ก็ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้อู่สมเกียรติด้วยนะครับ